จัด
ว่า
เอ้าเขาไม่เหลือ2ชีวิตอ่ะอีก2ชีวิตไปไหนอ่ะ
จัดมาจัด
ไออีเลด
อะไรของมึง
พี่
ว่างแล้วเหรอ
ว่างผมว่างแล้วพี่แค่ไอตอน story ผมไปงานแต่งไง เลยให้เจออกให้เปลี่ยนคนมา จริงๆผมว่างอยู่ตลอดอยู่แล้วพี่เพราะว่าผมไม่ได้เรียนไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง เพราะผมนามสกุลอยู่ตลอดด้วยแหละ
เฮ้ยพี่เรียนอยู่ตลอด
จะถามน้องๆผมได้เลยผมอยู่ตลอด
แล้วมึงจะสิงกูไปเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปล่อยดี
โอ้ย
ไอ้เฮียมันก็ต้องแบบ4 ทุ่มดีวัยรุ่น4 ทุ่มแล้วเนาะ
ผมใช้นามสกุลเดียวพี่นะพี่ลิศ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ใช้ได้เลย
จัดไว้ก่อนเลยจัดไว้ก่อนเลย
อะไรอ่ะแล้ววันนี้ผมมาปะ
โอเค
แล้ววันนี้ผมมาปะ
เฮ้ยทางนี้ไม่น่าได้นะ
ทำไม
ไอ้เจ ครับงั้นเราอ่ะต้องบอกพี่ต้าไม่งั้นเดี๋ยวพี่คุยกับพี่ต้าให้ก็ได้ว่าสล็อตว่างเอาส่งชื่อสล็อตคนที่แบบว่าต้องเข้าแล้วเราต้องตามเขาออกอย่างเงี้ยพอตามบอกว่าเราตามเขาแล้วแต่ตามเขาไม่ได้ก็ได้
ได้ครับพี่
ไอ้เขือตามอาตู้ให้หน่อยเพราะว่ารถบางส่วนอยู่กับใครบ้าง
รถใช่
แกงใช่ไหมพี่
ใช่
รถบางส่วนอยู่กับพี่ตู้เลยพี่
แล้วก็ใคร
ส่วนมากอยู่กับพวกพี่ตู้หมดเลยครับพี่
เดี๋ยวผมตามพี่ตู้ให้
สวัสดีครับ
กล้องชุ่มหน่อย
ทวิตฮันนี่มาใช่เหรอ เขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอะดิ
ต้องกูอีกแล้วสินะ
โอ้ยแล้วใครแทงกูนะเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่ชู
ไอเจพวกพี่ตู้ ลองไปถามเขาน่าจะไม่ได้เข้าเกิน7 วันแล้วนะ
ได้พี่แต่รถอยู่กับพวกพี่ตู้ประมาณ 3-4 คน
สวัสดีครับพี่ชายโดแรก
มาได้อยู่แล้วตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องเปิดมาก็เอาเลยเว้ย
ดูรู้เลยตังเพิ่งฟาร์มมันอ่ะ หินยังเต็มตัวยังไม่โผล่อยู่เลย
ไม่ได้ฟาร์ม
เอามึงดูหินในตัวมึงสิครับ
พี่เปาสวิตเบสติดยังพี่
ยังครับตีไป300น้องไม่ตีแล้ว
ใช่เหรอ
300ที่นะพี่เปา
พี่ต๊อดติดแล้วเหรอ
ติดแล้วเนี่ย
โอ้โห
ครบมือหมดแล้วของผมสนับสาม
พี่ต๊อดอันนี้เหมือนไม่รีตัวจริงๆนะ ครบจริงๆนะ
ตีไป300กูจะไม่อยากตีแล้วเนี่ย
ไม่มันจะรีตัวได้ไงมึงไปดูดิไอ้เฮียไอ้แพ็ค499มันเอาเข้ามาได้ยังไงอะ ร้องกันหมดแน่นอนอะไอ้เฮียแบบมาปุ๊บแบบ พร้อมเล่นรี่เหมือนมึงเล่นรี่เพิ่งจบไปเหมือนมึงเติมไปเล่นรอรอบหน้าอีกอะ ไอ้กอกี่พันตัวนะพี่ได้กอกี่พัน
5,000 5,000
โย่สวัสดีครับ
ก่อ5,000กระสุน3,000
ดีไหมเนี่ย
SYZ โรบอกก่อ สวัสดีครับน้อง ไม่ครับเดี๋ยวรอก่อนครับ
ขอทีเด็ดวันนี้หน่อยพี่ชาย
พี่ก็จะไม่รู้เหมือนกันเลยน้องนอกจากขอแต่ทีเด็ดพี่ยังไม่ได้ไปดูบ้านคนบอลเลยเดี๋ยวค่อยก็ได้หรอกน้องบอลมันยังไม่เตะหรอก เคลียร์แกล้งกัน มีอีลิทที่จะกลับเข้าแก๊งนะแล้วก็ มีอีลิทกับบัสไอเจเพิ่มมาให้หน่อยดิ
แป๊บนึงนะครับพี่
ป้าที่ผมยังไม่ได้อยู่ในล็อตเลยนะ
อ้าวใช่เหรอ
ใช่ใช่ครับ
แล้วออกทำไมอ่ะ
แป๊บนึงนะครับพี่ตอผมขอเปิดชิปแป๊บนึง
ตอนมันทำธุระอีกเมืองหน่อยนะให้พวกนั้นอ่ะมันกำลังเคลียร์ออกอยู่
ได้ครับได้
แล้วไอเกณฑ์จะกลับมาพี่เอาไงนะไอเกณฑ์
ไหนอ่ะเกณฑ์
ไอเกณฑ์มาคุยดิ
ไม่ได้เล่นที่ดาวเหรอ
แล้วครับพี่
ไม่แล้วถ้าเทียกลับมาขึ้นแก๊งจะไปเล่นกับเทียอยู่ไหมเนี่ย
พอแยกกันแล้วครับพี่
อ๋อ
เสียแล้วพี่ตอนนี้คน มาจากเทียมันมีมีดอ่ะ
เอ้ยขอโทษพี่ขอโทษ
ผมยังอยู่ในสล็อตฮิโรชิอยู่เลย
พี่เกณฑ์คนไหนวะพี่เกณฑ์
ก็ต้องรอคุยกับพี่ตอนละ เราสล็อตยังไง
ไม่เรามีเวลาไหม
มีครับพี่
เรียนอยู่ไหมครับ
เรียนอยู่ครับเรียน
แล้วเล่นได้เหรอเข้ามาประมาณกี่โมงอะกี่โมงเล่นถึงกี่โมงอะกี่โมงถึงกี่โมง
5 โมงถึง เล่นได้เรื่อยๆเลยพี่5 โมงถ้ามี story ก็เล่น
ดีครับพี่ตาพี่ต้าเขาบอกรอเรานะผมเลยบอกว่า
แล้วคอมอะครับ
อร่อยแน่
ผมเอาเฟซ OC เข้าผมลืม
เรื่องคอมอะครับ
ลากผ่านไต้หวันผม
ก็โอเคพี่ไหวก็ปกติก็ใช้เครื่องนี้เล่น
แล้วเวลาเข้าแล้ว
ไม่ถามได้ไหมว่าการ์ดจออะไรอะ
4060ครับ
ตอนนี้เอเพวิ่งเท่าไหร่ครับ
ประมาณ80ครับ
พี่ไปดูไฮไลท์มันมีไฮไลท์อยู่อะ
ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าเข้าในวงไฟอ่ะมัน อยากรู้มันเหลือเท่าไหร่อ่ะเคยเล่นที่
มันประมาณ40-50อ่ะพี่
โอ้บันไลแล้วรถ
ไอ้ตอนในแก๊งเราใครเล่น APS เราในวงไฟเหลือ40-50บ้างมันเป็นยังไงอ่ะ
ผมเหลือ20-30เลยพี่
โอ้มึงหนักกว่าเขาเลยไม่ต้องพูดหรอก ไว้ก่อนเลย
คอมเก่ามันก็เหลือประมาณ40อะพี่ มันก็เล่นได้นะ
ไม่มึงเคยจะแบบคุยกับพ่อกับแม่มึงไหมเรื่องซื้อคอมใหม่อ่ะลงทุนเด้ง ใช้งานมันมานักแล้วอ่ะ
อยู่นี่ตอนนี้
ใช่ อ้าวพอกูบอกแม่ปุ๊บเดินไปนู่นไปนี่นะ อ้าว
ว่าไงพี่
กูจะบอกว่าให้มึงแบบลงทุนเด้ง
โอ้ยไม่น่าไหวพี่
อ้าวมึงก็ถ้ามึงไม่กล้าคุยกับแม่มึงเอาเบอร์แม่มาให้เดี๋ยวกูคุยให้ก็ได้
แม่ผมได้ไม่มีเหมือนกัน
ฮะมึงมีแม่เหรอ
ไม่มี
งัวล้างตีนให้เทวดาอยู่รอไอนนทกมาชา
ใช่ไงใช่กูล่างอยู่เป็นเฮียอะไรไม่ล่ะแล้วกูล่างสะอาดด้วย
พี่ตอนครับเอาใครเข้าบ้างนะที่เมื่อกี้พี่บอกมีพี่คนหนึ่งพี่ตอนแล้วก็มีใครอีกครับพี่
มีพี่ แล้วก็ ไอ้นี่จะเข้าเลยป่ะ ไอ้บัสหนึ่งออปโป้สอง
มีพี่พอดด้วยนี่พี่ตอนพี่พอดอะ
พอดมีเอาอาวุธอยู่เนาะ
พี่พอก็พร้อมลั่นแล้วนี่พี่พอดอะ
เป็นสามมีดไม้
พร้อมลั่นแล้วนี่พอเนี่ย
มีพี่พอแล้วก็พี่ลิดแล้วก็พี่ออปโป้ใช่ไหม
ใช่ใช่ละ
ขาดอีก7 คนครับพี่ตอนเนี่ย
แล้วพี่ถามได้ไหมทำไมถึงอยากมาเล่น SMD ที่นี่หลุยพระหลุยชวนเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับพี่ผมก็อยากมาเล่นกับพวกพี่ๆเพื่อนๆ
ไอ้โหไปเป็นตำรวจ แล้วไอ้โหมันกูเห็นมันถ่ายลงทวิตในเมืองมันไปเป็นตำรวจทำไม
มันไปเล่นตำรวจกับแฟนมัน
แต่มันก็กลับมาเพื่อนเคยว่าเพื่อเจอมันอยู่มันก็กลับมาครับ
มันออกได้เหรอ
เลยนะป้าสัญญาตำรวจ
3-4 เดือนมั่งตำรวจ
สัญญาตำรวจอย่างนานเลยนะ
เดือน
6 เดือนสัญญาตำรวจ
โอ้โหไว้ก่อนเลย
ไม่พี่มัน
มาบอกหก
มันเป็นอาสาหรือเปล่า
มันเป็นอาสาพี่มันไม่ได้เป็น
มันอำพี่
มันกวนตีนพี่
อาสา
มันไปเป็นอาสาเฉยมันยศว่างงานแล้วมันเข้าแก๊งได้
ก็นั่นแหละผมก็คุยกับยกมายกซดอ่ะ ตอนแรกมันบอกมันจะเล่น2ที่ผมบอกว่า2ที่มันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไม่ไหวอ่ะสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบพร้อมกันน่ะ ถูกไหมแบบว่าเราเล่นสมมุติว่าเราเล่น airdrop อยู่แล้วว่าทำงานแก๊งอะไรอยู่เนี้ยแล้วที่นู่นมึงมีลี่อย่างเงี้ยทำไง แล้วที่นู่นมีลี่แล้วที่นี่มีลี่เหมือนกันน่ะ
เป็นลม
หรือว่าแก๊งต้องรอ มึงเล่นจบก่อนสมมติเฉยๆนะ
ดาวก็หนัก CC airdrop แก๊งอีก airdrop ห้า
ผมก็เลยบอกว่าให้มันพัก หมายความว่าแบบ ไม่ได้ออกไปแก๊งไหนนะพี่ก็คือแบบว่าถ้าแบบคนมันเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยให้มันมาช่วยประมาณนี้ครับ ยกไปหลุยมาไง ปืนคมพอๆกันไม่เผื่อไอ้หลุยคมกว่านะ
นึกว่าไม่มาสะละเกือบ V3 ละพี่น้องเอ้ย
V3 อะไรผมก็มา คุณเป็นอะไรผมมา4 ทุ่มตลอดก็มาให้ตลอดก็เลยเป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อน ใช่ผมไม่เลือกสักที่2 เมืองไม่ได้
พี่เปาน้องรักพี่กำลังเข้านะเคนจิ
พี่เป็นคนตาม
การ
ได้
ตัวน้องไฮเฟลกกลับมาหรอตอน
คนไหนเคนจิคนไหน
ตัวลั่น
เย็นมัน stream จะรับมันไหม
กำลังมาเหรอ
ใช่
ให้เฟกผมถามมันนะว่าจะกลับมาเล่นไหม
พี่มาลี
อ่า
มันบอกว่าผม
หันซ้ายหน่อยครับอ่าวไม่ทำตามอีกอีแหนม
อยากมันไม่กล้ามาคุยกับพวกเราแต่ว่ามันบอกว่า คอมมันตอนนี้เล่นในโน้ตบุ๊กผมก็เลยบอกไม่ตอบเลย
ไว้ก่อน
ไปก่อน ก็มันโพสหารับจ้างเล่นในเมืองสตาร์ทาวน์อ่ะมีอะไรช่วยได้หมดอ่ะ ขอแค่ได้เล่นอ่ะ
กำลังวันในกลุ่มน่ะ ไอเคนจิมาเหรอไอหลุย
ใช่ครับพี่
มันมีอาวุธเหรอน้อง มันดันได้
โลนครับพี่
เก่งอยู่เก่งอยู่พี่ชอบเห็นไฮไลท์มันบ่อยอ่ะ
ตอนของเจกับมันคือแบบไม่ไหวอะเสียงมันบูดอะ
ไอ้ลองไปติดต่อพี่ต้าดีกว่าไปสภาปะไปสภาไปเจอ เราไม่คุยก็ได้ไปออกที่สภาด้วย
อ่า
จะได้คุยกับพี่ต้าว่าถ้าเขาไม่เข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตามไม่ได้อ่ะโอ้ยเฮีย ไม่บักใช่ไหมครับ
เอ้า รถหายหมดเลย
หมดเงินแล้วนะผมอ่ะ
มาพี่
แสนสุดท้ายเราเติมไปอ่ะ เติมไปแสนกว่าบาทหมดแล้วไอ้เนี่ย
มีใครรู้ไม่พอป่ะเนี่ย
แทนผมไปหน่อยพี่ชาย
อันนี้เปลี่ยนเป็นพันรถขึ้นเลย มาพี่ขึ้นมาเข้ามา
เอาคันนั้นไปดิคันนี้มันกลาง
ฮัลโหลพี่ชายลงไป
แทงเอาดิ
เอเกดิ โอโป้มึงเอา
มาใครจะไปบ้าง
มาใครไปบ้าง
แทงหนูไปด้วยได้ไหม
มาก็ช้ากูคิดว่านอนตายหาคารูเจ้แหนมไปแล้วไอนนทก
ขึ้นได้ไหมพี่
ไม่ได้ได้ เดี๋ยวมา ชุบพี่ออปเปอร์ดิชุบพี่ออปเปอร์ให้พี่ออปเปอร์หารถมา ยังไม่นอนตายหรอกคนอย่างกูมันตายยากยิ่งกว่าเสือสมิงอะ ดูมาลีเท่ากับบวกนั่งขี้เท่ากับฟินฟินพ่อมึงอะไอ้เฮียขี้มึงลาเมนเดอร์นะ ฟินแม่มึงไอ้เด็กเฮีย เมื่อวานนี้กูเลี้ยงอภิชาติตาฟาร์มอะ ยังไม่ได้ไปต่อเลยอะ มึงได้ดูคลิปไหมครับอย่างสนุกสนุกกว่า GTA ปะ
ขอโทษครับ
ไม่ชนไอ้พังเลยไหลซัด
ต้อง report ยังไงให้ช่องบินครับ จะได้ทำใหม่ไม่ลาวงการ
ทำใหม่พ่อมึงไงแมทธิว เอาแม่นอกมาคัดว่ะเดี๋ยวพี่ยอมลาวงการให้ก็ได้ แม่นอกก็แจ่มเหมือนกันนะ แต่ไม่เงือกใช่ไหม ไม่ผมบอกไอเห็นอย่างไอที่บอกว่าผมเอาเพชรมาจากไหนอะ ชุบดิชุบมันดิลิดชุบหน่อย พิซซ่า
พี่ต้าไปไหนแล้วอ่ะ
พอมอแล้วครับ
ไปแล้วค่ะพี่ต้าไปแล้วค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวเข้ามา
ก็ต้องเป็นหลังเรียครับ
ได้ครับได้ครับ
พี่ต้างั้นหลังดีใช่ไหมครับพี่
หลังดีเข้ามา
ได้พี่
คือแอบก่อนหรือยังอันนี้แอบก่อนหรือยัง
ได้ครับ
แอบก่อนกันหรือยัง เสียงมาแต่ตัวไม่มา
คนเหลืออสุจิเนี่ย
พี่ตอนว่างอีก8 คนนะพี่ตอนเนี้ย
ยังไงวะมานี่ดิ
เฮ้ยเอ็มดีมานี่เอ็มดีมานี่
ไม่มึงอะ ว่าไงนะ
ว่างอีก8 คนนะพี่เพราะอากิระนี่ให้น้องมันออกไปใช่ไหมพี่แล้วอาวุธจะเอาหายไป
เอาทำไมมันต้องถามมาก่อนนะมันงอกอะ
มันบอกจะไปทำงาน OC พี่
เอาหายเลยก็ได้มันเขาไม่น่าไปมาเล่นแล้วมั้ง
โอเคงั้นผมเอาหายก็เท่ากับเหลือ8 คนพี่เอาใครมาบ้าง
ไม่บอกให้นายกอันนี้เอ้ยไม่ใช่บอกนายกก็แทงบอกสภาก็ได้มันมีสัญญาอยู่นะ
ได้พี่ก็ขาดอีก8 คนนะพี่สล็อตตอนเนี้ย
ผมไม่เล่นแล้วแหละอากิระ
อากิระมันยังก็พี่เห็นมันยัง stream อยู่ใน training อยู่นี่
พี่แต่เห็นน้องพิมพ์ในกลุ่มอ่ะพี่เปาว่า
ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดี
ไม่เล่นแล้วพี่
อ๋อเหรอ
ใช่พี่
แม่งรู้เบอร์กูได้ไงวะเนี่ย
ครับพี่
ว่าไงน้อง สรุปเรื่องคอมไหวไหม
ไหวครับไหวพี่
เอามึงเล่นในไหนในคอมหรือในโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กครับ
โน้ตบุ๊กไม่น่าไหวครับเวลาเล่นรี่ไม่ไหวแน่นอนครับ ต้องมีคอม
เดี๋ยวผมซื้อคอมเลยพี่
อ่ะมึงบอกมึงจะซื้อคอมเลยอ่ะมึงซื้อให้กูดูก่อนแล้วว่ากัน
โอเคโอเคพี่
มาสภา มันบอกมันเล่นในโน้ตบุ๊กผมไหวครับ ไว้ก่อนเลย
ไอเฟกอะนะ
ใช่ผมบอกให้มันไปซื้อคอมก่อนมันบอกมันจะซื้อเลย
เอาอีแหม่มอามาขัดควยให้กูลูกจะได้เลิกไอขี้แท้ทุกเกม
มะเขือหายอีกแล้วปะ
อยู่นี่พี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาไม่ก็ถามก็เป็นคิดถึงน้องไงเข้าเมืองมาไม่ค่อยได้เจอน้อง นอกจากจะตีของหรืออะไรอย่างเงี้ย
หายบ่อยไอ้เขือ
เจอตลอดนะมะเขืออยู่ตลอด
เห็นไหมขนาดพี่เปายังสัมผัสได้เลยนะพี่เนาะ
มะเขืออยู่ตลอดครับ
กับเจ
โอ้นานปกป้องกันเว้ย
ก็ไม่ค่อย stream อย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเห็นที่นี่ครับ
โอ้ stream ครับพี่แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้
แบบนี้ป่ะเห็นแบบนี้ป่ะแบบเดินผ่านนี่เวลาพี่ตอนหรือพี่เปามาเงี้ยมึงบอกแล้วนะว่ากูมาละ อย่างงี้ใช่ป่ะเหมือนไอ้ขวดอะที่ขวดทำอะฮันนี่ที่รักมึงมาไหน
โอเคผมเข้าใจละ
เดี๋ยวได้ ตอนนั้นแหละเขือตอนนั้นแหละน้องตอนนั้นแหละ
ไม่เห็นเลย
มันก็หายไปก็เปลี่ยนไปนะ
อะไรครับไม่ได้เปลี่ยนไปครับมะเขืออยู่ตลอด
โอ้โหพี่ส่วนมาก ใช่ป่ะเนี่ยไม่ใช่สัตว์ไหนเดี๋ยวนี้ทำไมพี่เปาเดี๋ยวนี้ทุกเมืองเขาแบน CMD หมดเลย
อ๋อควรครับ
ใช่แต่ไอ macro ไอที่เราใช้ macro เนี่ยมันก็เป็นโปรแกรมนะพี่
มันไม่เหมือนกันพี่มันไม่เหมือน
อ่ะมันไม่เหมือนยังไงมันก็เป็นโปรแกรมเหมือนกันถ้าคำว่าโปรแกรมอ่ะมันจะเอาอะไรมายกเว้นน่ะ
เอาที่จริงอะตอนแรกอะ
ที่
story หรือเปล่าครับ
ที่ใช่ที่แฟมเขาก็ทำไม่ได้นะมึงรู้ไหมเนี่ย
macro อุ้มเหรอ
เออไม่ macro อุ้ม
ต้องกด F9 เท่านั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าผมก็ถามอยู่ว่าทำไมไม่มีใครใช้ macro มันบอกว่ามันโดนใบ
ใช่คือตอนแรกที่ไปเล่นที่นู่นอ่ะมันก็ที่วัดอ่ะมันก็งงทำไมมันกดอุ้มกันไวจังออกมาตั้ง macro ได้พี่ก็เลยงงๆว่าเอ้าสรุปมัน
ผมก็ถามน้องว่าทำไมอ่ะถามเบสว่าเบสทำไมมัน macro อุ้มไม่ได้หรอเนี่ยมันบอกไม่ได้โดนใบพี่
ไหว
ใช่เหรอ macro อุ้มเหรอนะพี่มันเขาใช้กันทุกคนที่เล่น FiveM เลยนะ
ตอนนี้มันก็มี
มันก็ลองไปถามดูดิ
macro แทงอีโม macro ไม้หมุนที่อะไรมีหมดอะตอนเนี้ยถ้าจะมันจะ macro จริงๆอะ
แล้วมันจะเช็คไงพี่ macro มันเป็นสิ่งที่มันปกติอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเขือ
ครับ
อมนายเวลาศพไงเอาศพไงเอาศพไหวปะเนี่ย CMD แถมโปรเอ้ยไอ้เขือไอ้คอบบ้ามันบอกว่ามันบอกว่า
ได้แล้วแต่พี่เลย
อะไรมันบอกว่ามันถามมึงจะไปเล่นกับมึงที่ดาวแล้วแต่พี่เลยอะไรมึงก็ ไอ้มึงเป็นอะไรกับมันเนี่ย
ไม่ใช่ผมนึกว่าพี่จะบอกว่า
ไม่มันมาเจอกูมันบอกว่ามันอยากอยู่สเต็มโหดที่ดาว
พี่ตองพูดไปเรื่อย
ไม่ใช่ครับมาแล้วครับ
ไปอุ้ยมาแล้ว
ชิบหายตัวร้ายมา
หาย
อันนี้เล่นในไหนนะ
โน้ตบุ๊กครับพี่ไม่เมื่อก่อนผมก็เล่นในโน้ตบุ๊ก
ไม่โน้ตบุ๊กไม่น่าไหวแล้วตอนนี้รับแต่คอมแรงน้อง
เอฟเฟกน้อง
พี่ต๊อดแต่พวกกาเซียนรับใช่ไหมพี่4-5 คนอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคพี่
แต่ต้องถามก่อนถ้าออกยศแผงไหมเนี่ย
มันกำลังเข้ามาหลังรี มันเข้าไม่ได้แล้วตอนนั้น
น่าเก่งกันหมดอ่ะพี่ถ้ามาจากนั้นนะ น่าจะมีประสบการณ์แน่นอนแล้วหนึ่ง
อ้าวยังไงสรุปจะซื้อคอมใหม่ไหม
เออ
อ้าวโอเคกูให้คำตอบแล้วคือยัง นั่นแหละถูกเนาะแล้วมึงตอบพี่ทำไมว่ามึงจะไปซื้อคอมใหม่
ไม่ผมจะซื้ออยู่ซื้อต่อไอ้เวอร์นี่แหละ
โอ้โห ดีเนาะมึง
อะไรพี่
เออกูงงไม่ใช่ไอ้คำว่าซื้อต่อกับซื้อใหม่นี่มันแตกต่างกันปะ
อะไรก็ซื้อมือสองไงพี่ใครจะไปซื้อมือหนึ่งไหวพี่
โอ้โหมัน30,000 40,000มันก็เล่นได้แล้ว30,000เอง มึงก็ขอของขวัญพ่อกับแม่มึงดิ
อะไรอ่ะไอเฟกพิมพ์มาว่าถึงผมจะเล่นโนบูพี่จะลองหนึ่งหนึ่งกับผมไหมล่ะอะไรเงี้ยมันบอก
อุ้ย
อะไรมึงเห็นไหมแม่จับโทรศัพท์เลยนะ
มันทักมาบอกพี่ลองกับมันดีพี่ตอน
แนวอ่ะ ไอ้คือสรุปมันฝากถามอีกรอบเนี่ยคอมบ้าเนี่ยว่าไง
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
แล้วก็จิ๊กซอว์ด้วยจิ๊กซอว์สเกิร์ตอะ
โอ้โห
จิ๊กซอว์สเกิร์ตได้ผมโอเคเลยจิ๊กซอว์สเกิร์ตอะ
ละอ้าว
เขาบ้ามากดไลค์ story ผมนะพี่ต่อเอ้ยพี่เขือเอาไงเนี่ยมันมีใจ
เป็นอะไรกับกูเป็นอะไรกับคอปอะไรเนี่ย
มึงสนิทกับสคอบบ้าเหรอไอ้เขือ สนิทกันเหรอพี่ไม่รู้
รู้จักกันครับรู้จักกันพี่ไม่ได้สนิทแต่พี่ต่อเขาชอบพูดแซวอะไรไม่รู้เนี่ย
นึกว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน
แล้วเหมยลี่อะ
แฟนพี่ไง
โอ้ไว้ก่อนเลยเฮีย ไว้ก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
พี่ต่อชอบ
โอ้โห เอาตรงตรงๆป่ะพูดแบบว่าแม่พูดตรงๆเลยนะ
ไม่ครับเขาเป็นหลานพี่นะพี่ต๊อด
ไอ้เฮียก็กูก็ตกใจหลานเหมือนกันอ่ะ วันนั้นไปเที่ยวพัทยาเนาะไปปีใหม่ หันมา ตกใจดิผม ไอ้เฮียเอ้ยอยู่ข้างหลังผมด้วยอ๋อโอเคเข้าใจได้นายแฟนไอ้ฟิกตอนนั้นคบกับไอ้ฟิกไง
แล้วป้าตกใจเลย
ฮะ มัน
แล้วป้าตกใจเลย
พี่ต๊อดไม่ควรนะผมว่าไม่ควรนะพี่
มึงไม่ควรมึงก็ไม่ต้องพูดถั่วเขือกูจะพูดเรื่องกูตัวกูเนาะ
ก่อนนอนพี่ต๊อดเปิดเพลงเหมยลี่ฟังก่อน
เนี่ยไอ้แม่ปกป้องไว้เป็นพระเอกนี่ว่า
พี่รู้ไหมในแก๊งเขาชื่ออะไรตอนเขาไปโฮปอ่ะ
แกเขาชื่อแหม่มเหรอพี่
ใช่เหรอวะ
เออเขาพูดชื่อแก๊งแล้วเขาขำด้วยผมงงจัดเลย
มีอาการเนี่ย
แสดงว่าดูหมิ่นนะ
เขารักพี่เว้ย
เอาง่ายๆอ่ะ กูหันไปกูนึกว่าผีอ่ะตรงๆอ่ะ
พี่โต๊ด
ตอนแรกอ่ะเอ้ยมึงเป็นไรเขื่อมึงเป็นไรมึงเป็นไร อ๋อมึงปกป้องนะมึงผัวมันเนาะมึงคิดถึงมันเนี่ย มันแฟนน้องมันแฟนห้องกันน่ะ แต่แย่งเองกันน่ะ
ไม่ใช่แต่ว่ามันไม่ควร
เป็นมีอาการไหม
พี่ตอนบอกแล้วพี่บอกแล้ว
แล้วเขามันยังคบกับไอ้นี่อยู่ปะไอ้
เลิกแล้วไอ้ฟิกอะ
ไอ้มันชื่ออะไรวะในเกมอะสเน็กอะ พอแล้วพี่ พอแล้วพี่ไปก่อนเลยพระเอกมันหนึ่งคน
เขาบอกว่าอยู่คอลิเฟิร์สแล้วครับป้า
ก็กูตกใจจริงเนาะก็กูพูดจริงๆอ่ะ
เออเหรอครับพี่สรุปต้องซื้อคอมใช่ไหมครับ
ว่าไงนะว่าไงนะน้อง
ต้องซื้อคอมมาใช่ไหม
ใช่ครับต้องซื้อคอมครับ
ร้านนี้เลย
ก็iHAVECPU รับที่สาขาลด1,000ด้วยเนี่ย
มีส่วนลด1,000
เป็นคนตรงๆ
อย่าลืมไปซื้อนะครับทุกคน
ด่ามาได้นะรออยู่ เข้านามสกุลคอนไปแล้ว ไอ้เขือสรุปยังไงเนี่ยเล่นที่เดียวได้ไหม เขืออยู่ไหนอะ
พี่เขือมีอะไรจะถามด้วย เมื่อกี้พี่เขือพูดเลยนะพูดดิ พี่เขือพูดดิ
ไอ้ลีโออยู่ปะลีโอมันตอบแล้วนะมันอยู่นี่นะ
ใช่เหรอพี่เอเรียวมันตอบแล้วเหรอ
ใช่ครับลองถามดูได้ เพราะว่าตอนช่วงเที่ยงบ่ายมันมาขอถามไอ้ไซดิ
อะไรนะพี่อะไรนะ อะไรนะพี่ต๊อด
แล้วมึงไปทำไมคนอื่นไปมึงเป็นพระเอกมึงก็ไปก่อนเลย
ว่าเขาตัวมึงเองยังไปนอนอ้วนขึ้นอืดให้เมียเกาหำให้อยู่เลย
น่ะและอันนี้มึงไม่ด่าเนี่ยคนที่ด่าเนี่ย มึงไม่เห็นว่าหรอเนี่ยนะ ก็นั่นแหละ เจอกันหลังรีไว้น้อง หลังรีนะแล้วก็ไอเจไปบอกพี่นี่ด้วยนะว่า ถ้าคนมันไม่เข้าแล้วครับตามยังไงก็ไม่เข้าทำยังไงได้บ้าง โอเคป่ะเพราะว่ามันมานั่งรอมานั่งตามถ้าเขาไม่เข้ามันก็คือไม่เข้าอ่ะ
เจอหลังที่มันเข้าไม่ได้ตอนนั้น
แต่ เอาตู้น่าจะเข้า
ผมบอกแล้วอาตู้บอกว่าโอเค
พี่เขือมีอะไรจะพูดนะ
พวกเกี๊ยวพวกอะไรมันไม่น่าเข้ามา ไอ้เขือกูรอคำตอบกับมึงอยู่นะ สรุปจะเล่นกี่ขอวันนี้ตอนนี้ด้วยหลังเรีย ใครออกเอาหายครูมันหน่อยพี่ไม่เอาหายหรอกครับก็ผมแค่จำไม่เฉยว่า แก๊งมันเป็นขนาดนี้เราแบบมันไม่อยู่เราจะให้ทำไงอ่ะใจมันไม่อยู่ก็ต้องปล่อยมันอ่ะ หลังเล่นบ้านเสร็จอ่ะผมก็หรือว่าจะให้มันเล่น2 เมืองได้ไหมล่ะ2 เมืองได้แล้วแต่นะผมก็จะเล่น2 เมืองเหมือนกัน แต่แก๊งมันก็จะไม่ไปไหนมันก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะไอ้นั่นสมัครสมาชิกฟรีอ่ะโอ้ยมันเม้นทุกวันอ่ะว่าไงน้อง อืมไม่กูบอกแล้วว่าสองเมืองมันยาก สองเมืองมัน ผมจะพูดยังไงมันไม่เต็มที่อยู่แล้วอะ ถูกปะล่ะ ถ้าผมแบบเล่นสองที่ได้ผมก็จะเล่นเล่นเหมือนกันเพราะว่า หัวแก๊งทำได้น้องในแก๊งทำได้แล้วทำไมผมขอทำบ้าง ผมทำไม่ได้อะพี่ ก็ผมอยากเล่นอีกเมืองเหมือนกัน อ่ะผมเล่นที่ดาวด้วย โบโบพี่ขอหน่อย โบ เอาพี่นะ นั่นแหละก็อย่างที่ผมบอกอะผมโคตรปวดหัวเลยพวกสองเมืองอะมัน คือใจมันไม่อยู่แล้วอะ ผมก็เซ็งเหมือนกันแบบ ผมเอาง่ายๆมันแบบผมโคตรเซ็งเลยว่าแบบมึงอยู่กับแก๊ง โอ้ผมไม่รู้จะพูดยังไงวะมัน พูดยาก